สำหรับนี้นะครับเสียงพากย์เซเลอร์มาที่ดีที่สุดแล้วก็อยู่ในความทรงจำของนิกตลอดมานะครับนั่นก็คือเสียงของน้าตุ๊กอรุณีนันทิวาสครับเป็นเสียงของเซเลอร์มาที่ทั้งสวยเท่ดุดันแล้วก็ fierce ที่สุดในอนิเมะยุค 90 สมัยที่เซเลอร์มูนนะครับฉายอยู่ในช่อง 9 การ์ตูนนะครับคือเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะครับที่เมื่อวานเนี่ยนิกทราบข่าวว่าน้าตุ๊กเนี่ยได้จากพวกเราไปแล้วครับเหลือไว้เพียงแค่เสียงนะครับแล้วก็ผลงานของน้าตุ๊กที่เป็นเสียงพากย์ให้กับเด็กๆโดยเฉพาะเด็กๆในยุค 90 อย่างพวกเรานะครับได้จดจำน้าตุ๊กนะครับเป็นนักพากย์ที่มีฝีมือแล้วก็มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากๆผลงานของน้าตุ๊กในอนิเมะเนี่ยมีหลายเรื่องมากๆเลยครับเอาเด่นๆนะครับที่นิกจำได้เนี่ยก็มีเสียงของเซเลอร์มาร์สนะครับเซเลอร์จูปิเตอร์ในภาคแรกแล้วก็ภาค S น้าตุ๊กเนี่ยยังเคยพากย์เป็นเรียวซากิอุมินะครับใน Magic Knight Rayearth ไม่รู้ว่าน้องๆเนี่ยเคยเห็นเรื่องนี้หรือว่าเคยดูเรื่องนี้กันหรือเปล่าถ้าเป็นโคนันนะครับเป็นไซโกะใน City Hunter เป็นซูเนโอะในโดเรมอนแล้วก็ถ้าเกิดไปตามอ่านประวัติของแกนะครับมีอีกหลายเรื่องมากๆเยอะมากอะทุกคนเรื่องสุดท้ายที่เป็นผลงานของน้าตุ๊กนะครับก็เป็นเรื่องโดเรมอน The Movie ครับตอนเรื่องราวในโลกภาพวาดของโนบิตะถึงแม้ว่านิกเนี่ยนะครับจะไม่ได้รู้จักกับน้าตุ๊กเป็นการส่วนตัวนะครับแต่ถ้าบอกว่าเสียงพากย์ของเซเลมาในความทรงจำของนิกที่ดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือเสียงของน้าตุ๊กครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณน้าตุ๊กที่เป็นความทรงจำที่ดีๆเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ตัวการ์ตูนหลายๆตัวแหละครับมีจิตวิญญาณขอให้น้าตุ๊กนะครับอยู่ในสถานที่ที่สวยงามที่สุดและนิกเชื่อว่าเสียงของน้าตุ๊กนะครับจะอยู่ในความทรงจำของพวกเรานะครับของเด็กๆเนี่ยตลอดไปครับ